เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับผมอยู่ที่วัดโป่งมะนาวครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ เพราะว่ามีแหล่งโบราณนะครับผม คดีนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับผม ไป แหล่งโบราณคดีครับ Ban Pong Manao ครับผม วัดโป่งมะนาว ครับผม วัดโป่งมะนาวครับผม ครับที่ตั้งของวัดโป่งมะนาวนะครับผมอยู่ที่หมู่ 7ครับผมตำบลห้วยขุนรามครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม ครับ มาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ครับ น่าจะเป็นคนมาขอหวยครับผม ขอโชคขอลาภครับผม ครับ ดูแล้วก็น่าจะครับผม ได้โชคได้ลาภกันนะครับผม ก็เลยได้มี การนำครับผม ชุดนะครับผมสวยๆมาถวายครับผม ครับก็มีร่องรอยการ ลูบแป้งกันครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูแหล่งโบราณคดีกันนะครับ หลุมขุดค้นนะครับที่1 4แล้วก็10นะครับอยู่ทางด้านนี้เนาะเดี๋ยวไปกันเลยครับ มาถึงแล้วนะครับหลุมขุดค้นนะครับเพื่อจัดนะครับ แสดงโครงกระดูกของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ โครงกระดูกนะครับของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับผม ที่ถูก ขุดพบนะครับ นอกจาก โครงกระดูกแล้วเนาะก็ยังมี หม้อครับผม เป็นหม้อโบราณครับผม ครับ นี่ก็จะเป็น กะโหลกศีรษะนะครับผมของ คนยุคโบราณนะครับก่อนประวัติศาสตร์เนาะ ครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็น ครับ หนึ่งโครงกระดูกครับผม สองครับผม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11ผมนับข้ามตรงโน้นครับผม12 13 14และ15ครับผม มาชมมาเที่ยวกันได้ครับ ที่ แหล่งโบราณคดีครับที่วัดโป่งมะนาวครับผม จังหวัดลพบุรีครับผม ถัดจากบริเวณที่ขุดพบนะครับโครงกระดูกนะครับผม ของคนโบราณนะครับก่อนยุคประวัติศาสตร์ก็จะเป็นศาล เจ้าปู่นะครับฤาษีตาไฟนะครับ ศาลเจ้าที่วัดนะครับผม ครับ ก็เป็นศาลเจ้าปู่ฤาษีตาไฟครับผม ครับ ถัดลงมาก็จะเป็นศาลเจ้าที่นะครับผมเป็นศาลเจ้าที่นะครับผม ศาลเจ้าที่ของวัดโป่งมะนาวครับผม ครับ ถัดลงมาจาก เจ้าปู่ฤาษีตาไฟครับผม ครับ พื้นที่ครับขุดค้นที่หนึ่งนะครับผม เป็นโครงกระดูกครับผม ของคนโบราณครับผม ก่อนยุคประวัติศาสตร์ครับผม ท่านใดที่ชอบแนวนะครับผม ท่องเที่ยว นะครับผม เกี่ยวกับแหล่งโบราณคดีนะครับผมก็มาเที่ยวชมได้ที่วัดโป่งมะนาวเลยนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับเมื่อตอนขุดพบนะครับผม การขุดค้นนะครับทางโบราณคดีนะครับในหลุมขุดค้นหมายเลข1นะครับผม เริ่มดำเนินการในพ.ศ.นะครับผม 2544 ครับผม ที่ฝังศพนะครับหมายเลข8ในหลุมครับขุดค้นหมายเลข1พื้นที่ขุดค้นนะครับผม พบโครงกระดูกของผู้ใหญ่นะครับผม สวมต่างหูทำจากแก้วสีเขียว ที่หูข้างขวานะครับผม ต่างหูทำจากหินอ่อนสีขาวที่หูข้างซ้ายครับผม มีกระดูกนะครับผมปลายขาลูกหมูวางอยู่ที่ ข้างศอกขวาครับผม มีภาชนะดินเผานะครับอย่างน้อย3ใบ วางอยู่ที่ไหล่ซ้ายครับผม ครับก็ตามภาพเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับผม ครับของภาชนะเครื่องปั้นดินเผา โบราณวัตถุนะครับผมพบที่แหล่งโบราณคดีนะครับผม Ban Pong Manao ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Kick.